ดีครับ
สวัสดี
ได้ได้เลย
ขอบคุณมากๆเลย
ให้โจทย์ว่าห้ามตอบเหมือนที่เมื่อวานตอบ
ให้ตอบเหมือนเมื่อวาน
เอาว่าเอางานเหรอ
ถ้าเออถ้าพี่ถามเรื่องซีรีส์ก็ตอบอีกเรื่องหนึ่งเลย
เมื่อวานบอกนะ
อ๋อได้
จะได้ดูแตกต่าง
อ๋อออกงานทุกวันเลย
ใช้สองฟุตใช้สองฟุต
ไม่สับไม่สับ
อ๋อ
ทำได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้วอลต้องตอบอีกเรื่องนึงนะ
อ่ะปะ
เออ
<laughs> มาสามสองหนึ่งอ่ะออกงานกันเยอะมากช่วงนี้
ครับ
สองหนุ่ม
ครับ
งานรุมอะฮะหรือยังไงจ้ะ
ครับ
จ้ะตอบเลยตอบสิจ๊ะ
ก็ ก็ ก็มีเรื่อย ๆ ครับไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เออ ไม่แต่งานเยอะนะออกงานบ่อยอยู่นะอีเวนต์อีเวนต์ก็เยอะช่วงนี้ทั้งสองคนเลย
เรื่อย ๆ เรียกได้ว่าปกติแบบว่า
คือ standard เราคืออันนี้ยังถือว่าไม่ได้เยอะมาก
ทั่วไปๆไม่เยอะ ถ้าเยอะต้องแบบ สี่ งานต่อวัน อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ร้อนเงินเกิน
ร้อน
เออ
ก็คือร้อนเงินนะ
เอาเงินมาทำอะไรอ่ะ
แล้ว
อ่ะช่วยหน่อย
แล้วเราดูจริงจังกับการสัมภาษณ์
ใช่ ๆ ๆ
อันนี้ไม่ได้ตอบจริงเหรอนี่เรื่องจริงเรื่องเล่น
แต่ปกติ เอองาน
ปกติ
งานทั่วไป
จริงๆมันต้องแบ่งเวลาไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายซีรีส์คู่ของเรา
เออ
ใช่ครับ ก็
แจ็คแอนเจล
ถามเขาไม่ถามเขาตอบเลยเขาวอลูก
ตอบเลยลูกตอบเลยลูก
ก็ก็ ก็มีซีรีส์ด้วย เราก็จะเว้น เว้นเป็นคิวไว้แล้วครับว่าจะถ่ายช่วงวันไหน
เออ
วันไหนบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมี
เออ
gap ให้รับงานด้วยครับ
ใช่จริงๆมันชัดไปแล้วว่าอย่างบอกไว้เลยแล้วกันนะประกาศไว้เลยก็ได้
เออนี่แหละครั้งแรก
ว่า
ไม่คือคืออย่างเราเราถ่ายซีรีส์เนี่ยเต็มที่ก็คือจันทร์อังคารพุธ
อ่า
อ่าที่เหลือก็คือเว้นไว้รับงานนะครับ
อ่า
อ๋อแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ว่าง
เตรียมลงคิวเผื่อเผื่อลูกค้าแบบไม่รู้กลัวจะยุ่งเว้นไว้ให้ครับ
เออ
แป๊บนึงหยินหยินจะนึกว่าเออมีวัน
อา
on air เรียบร้อยนู่นนี่นั่นอ๋อขายงาน
อ๋อไม่อ๋อไปคิดดูได้อยากได้ความหวังอะไรสักอย่าง
เออนึกว่า
เออ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรก็คือแจ้งลูกค้าทราบว่าเออถ้ามีงานช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือติดต่อเราได้เลย
แจ้งให้ลูกค้าทราบ ถูกต้องครับผม
จันทร์อังคารพุธก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราคิวแบบช่วงบ่าย
ยกกองเนาะ
แล้วเราก็ไปรับงานช่วง หกโมงเช้า อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ถึงแบบ
ใครไป
สิบโมง
งานใส่บาตร
ใครไปหกโมงเช้า
อันนี้อันอันนี้เราเป็นหนี้ใช่ไหมไม่น่าใช่นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเป็นถึง
เออ
อย่าเช้าเกินไปเลย
ขั้นนั้นก็ได้ ครับผม
อ่าอย่างในซีรีส์มันจะเป็นแบบไหนบ้างที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ
อ่า จ้ะ
yinwar ใน แบบใหม่หรือว่ายังไง
อืม
หืมยากเลยทีนี้
อะไรหรอ
ยังไม่ปิดกล้องใช่ไหม
ลองพูดดู
ยังไม่ได้เปิด
ลองพูดดู
ยังไม่เปิดด้วย
เออ
โอ้ยมันคันปากแต่ว่าแบบมันเก็บวันไว้พูดได้ไหม
เออ
เออก็ไม่พูดวันที่มัน
วันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
งานเนาะ
อ่า
เออ
อ่าแล้ววันนี้
ผมสัญญาว่าผมจะตอบ
แล้ววันนี้ถ่าย
เออ
อันนี้มันเริ่มไปแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มถ่ายทำไปแล้วเป็นไงบ้างแบบ
เริ่ม ประมาณหนึ่งส่วนสี่
โอ
หนึ่งสี่
้
ของเรื่อง
ก็ดีแล้วได้เริ่ม
เพิ่งเริ่ม
ดีแล้วที่ได้เริ่ม
เพิ่งเริ่ม นี่เราอันนี้โปรเจกต์นี้รอมานานรอเปิดกล้องมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โหนานมากครับจริงๆเราคุยกันเตรียมเตรียมตัวกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วย
อืม
ครึ่งปีแล้วก็คือมันเป็นด้วยความที่โดยทั่วไปส่วนมากงานซีรีส์จะทาบทามมาจากนิยายบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอันเนี้ย
จ้ะ เขียนขึ้นใหม่
เราเขียนขึ้นมาใหม่
เออ
ความดาบสองคมก็คืออะอย่างนิยายอ่ะมันมีฐานคนดูแต่อย่าง
อ่า
หาคนอ่าน
อันเนี้ย
เออ
ไม่มี มันก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดมันใหม่แล้ว
มันเริ่มใหม่เลย
touch เลยก็ก็ติด แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันถ้าเกิดคนดูแล้วอะไรอ่ะก็อะไรอ่ะไปเลย
อ่า
เออ
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วเราไปทางไหน
แล้วเราตอนอ่านแล้วเราว่าคิดว่า
เราไปทางแบบทัชเลยหรือว่า
อะไรยังไง
ผมก็หวังให้มัน touch ครับ
อ่
เออ
เอ
า
คุณวอล่ะ
อ อ่ะต้องเตรียมตัวยังไงคุณหมอต้องเตรียมตัวยังไง
อ่า
ต้อง
บ้าง
จ้ะ
เตรียมตัวยังไงก็คือมีการอ่านบท
อ่า
อ่าเอ้ยอะไรวะ
แป๊บนึง
ก็พี่ตามพี่บีฟตามพี่บี
กูตกใจ
ตอนพี่บีบไว้
ฟเลย
อ่า
เอาตา
เหมือน
อ่า
ไม่
อ่านบท
ถามอะไรมาตอบให้ไม่เหมือนเมื่อวาน
เหมือนเหรอ
อ๋อโอ
อ๋อ
อ๋อดีมากอ่ะ
เค
อ่า
เออขอด้วย
ไม่ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่ที่มีแอคชั่นด้วย แล้วแบบ
อ๋อ
เออ
เราก็ไม่ได้ถนัดการต่อยตีครับผม
อ่า
เออ
เราก็ต้องไปเรียนแอคชั่นเพิ่ม แล้วก็นั่นแหละมีคิวบู๊คิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
คือใหม่สำหรับผมมาก
มันมันยากขนาดไหนลูกฉากแอคชั่นมันมันแอคชั่นโหดขนาดไหน
คือ คือจริง ๆ แล้วอ่ะมันมันต้อง fix เลยนะว่า
อ่า
มุมไหนต่อยด้านไหนมือซ้ายมือขวาคือคือไม่ใช่ไปไปซุยเอาหน้าแอคชั่นแล้ว
อ๋อ หน้างานไม่ได้มัน
อ๋อ
อย่าง
ไม่
ต้องซ้อมก่อน
นั้นเลยมันไม่ใช่ครับ
ไม่ได้เน้นภาพอย่างเงี้ยคือต้องเน้นจริง
เออ
ใช่ครับ คือคือเขาจะห้ามพลาดเลยอะต้องต้องเป็นระบบที่ซ้อมเป๊ะๆเลย
เออ ซึ่งเราก็ไม่ได้พลาดเลย
อืม ซึ่งทำได้
เราก็เกือบเหมือนกัน
เออเออ
มันอันตรายต่อ
ใช่ใช่ครับ
คู่ที่เล่นด้วยเพราะว่า
เออ
เออ
บางทีคู่จำได้ว่าขยับยังไง แล้วบางทีมันพลาดมันมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อ่า แต่ว่ามันไม่ใช่ฉากต่อสู้ของเราสองคนใช่ไหมเราไปสู้กับคนอื่น
เรา
ไม่บอก
อ่
อ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ยินอยู่อ่ะเมื่อกี้บอจะพูดอะไรนะลูก
า เออ
ฮะ
เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
เราก็ไม่บอกกันแหละครับ
เออแล้วไอคิวบูของพวกเราเออ
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าเรื่องนี้เราไม่โดนกระทำแล้ว
ฮะมัน
เออ
มันไม่แน่ครับ
เพราะที่ผ่านมาเราโดนกระทำไง
เฮ้ย
เราโดนกระทำทางใจใช่ไหม
เออ
อ่า
อืม
อ๋อ
ถูกย่ำยี
ครั้งครั้งนี้ก็
ไม่ใช่
ไม่แน่
อืม
พูดพูดอะไรไม่ได้ คืออยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ ครับเพราะ
อ่า
เออ
ว่าเพราะว่าด้วยด้วยเสน่ห์อย่างหนึ่งแหละที่อ่ะอย่างที่เขาบอกว่าซีรีส์อ่ะก็จะมีฐานอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าข้อดีของการที่เรามาทำใหม่อ่ะคือทุกคนไม่รู้เนื้อเรื่องเลยว่ามันเกิดอะไร
อ่า
อ่
ขึ้น
มันจะตื่นเต้น
า
ใช่ครับ
อืมอ่า
เออ
คราวนี้บ้านรวยไหมบ้านรวยยัง
ไปเลยหรือยัง
ที่ผ่านมาเรายังรวยเรายังไม่ได้รวยเลยนะเรารวยยังเรื่องเนี้ย
ยังครับ
อะไรนะ
<laughs> ยังครับจากบท
ก็ยังไม่รวยเหมือนเดิม
จากบทจากบทบาทมันประกาศไปแล้วว่า
อ่า
ยังใช่อันนี้ก็เลยพูดได้ครับยังไม่
อ่า
อ่า
รวยเพราะฉะนั้นฝากแล้วกันครับใครอยากให้ผมดูมีเงิน
เออ
ก็ฝากไปด้วย อยากเล่นเหมือนกัน
จะแก้บทเหรอหรือยังไง
เออ
แก้บน
จริงๆจริงๆมันทำตัวยากมาถ้าต้องเล่นรับบทรวยอ่ะ
ยัง
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่ยังไม่ได้รวย
อ่ะ อาจจะอาจจะต้องเวิร์กช็อปหนักเลยไม่เคยเลย
อ๋อ
เออ
ถือว่าขาดประสบการณ์มาก ไม่เคยทำตัวรวยเลยครับ
อ๋อ เออจะซึ่งอย่าง
นี่ต้องถามต้องถามเขาต้องถามเขาวิธีการทำตัวรวยถามเขา
อะไรครับ
ทำตัวรวยพรีเซนเตอร์เยอะ
เ
เอ
เฮ้ย
ออ
อ
ไม่ปฏิเสธด้วยนะ
ฮะ
ก็ใช่เรื่องจริงไงมึงอ่ะแล้วเรื่องหุ่นเรายังไงบ้าง
โอ้โห
อืม
ต้องปั๊มต้องฟิตยังไง
หนักมากครับ ตอนช่วงเตรียมตัว เตรียมตัวหนักมากจริงๆ คือ activity คนจะถามว่ายามว่างทำอะไร
เออ
อืม
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ผมออกกำลังกายทั้งวันจริงๆ
อ๋อ
ทั้งวันแบบหนักๆเลย แล้วก็พอมาถ่ายซีรีส์ปุ๊บคนก็กลับมาถามว่ายามว่างทำอะไร ผมก็น่าจะมองเพดานว่า
เออ
ใช่ผมทำอะไรนะ
อ่ะ
อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้ออกแล้วเรามัวแต่ถ่ายอะไรเงี้ยแต่มันก็มีอุปสรรคอยู่บ้าง
อ่า เออ
อืม
ใช่ มันมีอาการป่วยเข้ามาทำให้ร่างหายอะไรบ้าง ก็เกิดการท้อใช่
แฟบไปบ้างอ่า
แต่ก็ ดีแหละ
แต่ไม่ได้ออกแบบมีเทรนเนอร์ใช่ไหมลูกออกเอง
แล้วผลลัพธ์
จริงๆมีเทรนเนอร์ครับ แต่ว่าเทรนเนอร์บึกไปหน่อย
อ๋อ
คือคือเหมือนเทคนิคของเทรนเนอร์อะเขาจะปั้นกันเป็นแข่งขัน
เป็นฮักเป็นฮัก
อ๋อเป็นนักกล้ามไปเลย
ใช่มัน มันก็จะมีการหน้ากลมกันเกิดขึ้น
เออ
อ๋อ
ใช่เราก็ต้องแบ่งครึ่ง
ใช้หน้า
ใช่
อืม
แล้วผลลัพธ์มันออกมาดีไหม
ณตอนเนี้ย
ร่างเราอ่ะ
ตอนตอนนี้ออกไปทางแย่ครับ
เปล่งแสงหรือยังมันเปล่งแสงออกมาหรือยัง
มันเป็นมันร่างทองมาวันกี่โมง
ร่างทองมา
ใช่ยัง
มาประมาณตีห้าห้านาทีครับ
โอ้แล้วจับเวลากันด้วยเลย
เป็นเวลาด้วย
จับจับ
ทำวิจัยเหรอ
อ่า
ประประมาณนั้นคือ
เออ
เอา
growth growth hormone มันหลั่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมึงก็
เป็นแบบนี้ เออเออ
ยากแล้ว
เออแต่เมื่อวานชุดแดงเราที่แค่เราสะบัดปุ๊บแฟนกรี๊ดเลยแบบว่าโอ้ยสรีระ
อ่า
yinanw
yinanw
ใช่เมื่อ
เออ
เออเออ
วานที่แบบร่างสีร่างชุด
ว้าย
ใช
แดง
My body my choice เลย
่
My body my choice ตอนไหน เขาเขาคิดกัน
บนเวที
งาน
กี่
ไงที่เราแบบว่าขยับไมค์นิดนึงแล้วแฟนเขา
เมื่อวานไง
อ๋อแล้วเขามาถอด
กรี๊ด วีดมาก
เป็น เตรียมแฟนๆไว้ spoil
อ๋อ
เป็นเป็นการแบบ
อ๋
อาจี
อ
support กัน
เหรอ
เป็นคิวเป็นคิว
support กัน นี่ไงพี่พี่พี่นักข่าวก็ ขนลุกงงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เออแล้วเรางงว่าสรุปมันเกิดอะไรขึ้นอธิบายคลิปนั้น
งง
ปลุกระดมเหรอ
เอ้า
งงเหมือนกันนะ
ไม่แต่หลังๆเสื้อพวกเสื้อพวกคุณหดอยู่นะ เวลาลงโซชงโซ
นี่ไงนี่ไง
หดบ้าง
เชียลอ่ะเป็นอะไรมันต้องเอวลอยมันต้องอะไรแบบแวบแวม
โปร่งแสงบ้างแหวก
คอปเสื้อเสื้อ
แวม
บ้าง
คอปกำลังมา
เสื้อ crop เสื้ออะไรมันเป็นเทรนด์หรือยังไงฮะ
เออ
เออ
ซักบ่อยครับ
ฮะ
ฮะ
ซักบ่อย
โหดโหด
อ๋อซักบ่อย
ซักบ่อย
ใช้ผ้าไม่ดีใช้ใช้ใช้
ใช่
<laughs>
ผ้าไม่ดีนะ
เออไม่งั้นแนะนำให้วอลใส่เสื้อ
อ๋อ
เออ
คอป
พรีเซนเตอร์เครื่อง
ปันหม้อ
เออ
เสื้อผ้าต้องซักผ้าต้องเข้า
เอาแล้ว
เออ
เออ
นี่ก็ขายเขาอีก
อ้าวขายแฟนนะน้อง
ได้อะไรได้อะไรยัง
เยี่ยมครับ
เอาเอาถามหน่อยทำไมถึงต้องแบบมีโชว์มีอะไรให้แฟนๆเขาว่าวิวอ่ะ
เสื้อคอปเออ
คือ ตามที่เอ่อสไตลิสต์จัดสรรเลยครับ
เออ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเขา ไม่คือคือคือเราเราเราจะมีทีมที่จัดเสื้อผ้าให้อยู่
เออ
อ๋อว่าช่วงนี้จะเป็นธีมประมาณนี้
ครับเราก็เลยเตรียมร่าง เราเรามีหน้าที่เตรียมร่างไว้
เออ
ให้พร้อม
ไปเพื่อเพื่อใส่ครับ
อืม
เออแล้วร่างร่างคุณชอบไหมคะ
อ๋อ
เวลาแบบเจอเสื้อครอปมาคุณแบบ
ผมก็เตรียมรับทุกสถานการณ์แหละครับว่าว่าเขาจะจัดอะไรมาให้เราก็มี
เออ
ก็เอาให้อยู่
หน้าที่ใส่เราก็ต้องทำร่างกายให้มันดีที่สุดที่พร้อมจะใส่
เออ
เออ
เสื้อเขาให้มันดีที่สุดแล้วครับ
เออ
เออ
จริงๆมันมีเคอะเขินมาถ้าว่าเราคนโฟกัสที่แบบว่าเออยกมือเกาหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ ไม่เขินนะไม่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 เขินครับ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้โฟกัส
อ่า
ใช่เราก็ลืมตัวไปว่าว่าถ้าเกิด
มั่นใจแล้วว่าเราลืมตัวหรือเราไม่ได้ตั้งใจเนอะเวลาเราโพสทำไมแบบยกแขนยกขากันทั้งคู่เลยอ่ะ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ เออ มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อาจจะ
ไม่ได้
เออ
อ๋อ
รู้ตัวไม่เป็น
เป็นจังหวะรูปไงเวลาเราถ่ายรูปเราก็รัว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 เราก็แค่
อ่า อ๋
เออ
ขยับ
อ
ครับ
ไปไหมมันก็เกิดใช่มันก็เป็น
compose เนาะ
เออ
ประมาณนั้น
เป็นอย่างนั้นไป
เออ
เออได้อะไรยัง
อ่ะ สุดท้ายแล้ว
ได้อะไรอย่างชอบมาก
ซีรีส์ซีรีส์จะมากี่โมงแล้วมันต้องมีแฟนมีตดิ
เออ
เออใช่ใช่
ธันวา
ฮะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
คุณ
เราจะมีแฟนมิตธันวาตอนไหน
ก็ตอนจบไงตอนจบซีรีส์แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
เราจัดให้เขาเหรอ
เอ้า
เอ้า
เอ้ายิ่งกว่าอีก
เอา
ทำไมรู้รู้ว่ามี
เอา
ไม่รู้เขาประกาศหรือเปล่าค่ายเธอประกาศหรือเปล่า
ธันวา หรือผมไม่ได้ตามข่าวเอง
อ่า
อ่
เออ
พี่ถามเผื่อไว้แสดงว่า
า แรงว่าโป๊ะไง แสดงว่าโป๊ะแค่
เอา
วอลเป็นคนเองครับพี่ไม่ได้เริ่ม
นั้นแหละ โอเคครับ
อะไรครับเนี่ยเนี่ยคุณคุยแหล่งข้อมูลอะไรครับเนี่ย
ครับผมไม่รู้
อ้าว
แสดงว่ากลายเป็นผมที่ไม่ได้รับข้อมูลอะไรคนเดียว
เขาบอกธันวา
เปล่าไม่ใช่ไม่หารด้วยก็คือไม่
จากจาก
เป็น fake news อาจจะเป็น
หาร
fake news อยู่
อ๋อเป็น fake news เป็น
ยังไม่ confirm
fake news
เออ
อาจจะมีใช้คำว่าอาจจะมีก่อน
อาจจะมีครับ
อาจจะหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
ผมว่าจะมี
ไม่ official เนาะ
เออ
แต่ว่าจองสถานที่อะไรหมดแล้วเนาะเออ
บ้าน่าเกลียด
อะไร
ธีมงานธีมอะไร
เออ แล้ว เออ
อ่ะฝากซี
คุณไม่รู้มาได้ไงเนี่ย
อ่ะ
รีส์
อ่ะซีรีส์ซีรีส์แฟนๆจะได้ดูเมื่อไหร่เพราะว่าเขาเห็นแบบตั้งแต่โปสเตอร์ตั้งแต่อะไรมาเขาอยากจะดูกันแล้วว่าลูก
จริงๆได้เอางี้ผมว่าได้ดูปีนี้แหละชัวร์
ได้ครับปีนี้
อ่า
เพราะว่ามีการล็อกเวลากับบางที่บางอะไรไว้ชัดเจนไว้หมดแล้ว
อ่า
ยังไงก็มาชัวร์
ครับ
เออ
ครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยกันเพราะว่าทุกฝ่ายทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากจริงๆครับมันก็นั่นแหละ ฝากไปด้วยครับ
จะถ่ายทันเนาะ
ทัน
ทัน
สมัยนี้เขาเก่งถ่ายไป
ทันครับ
on ไปยังทำได้เลยเนาะ
แต่ยืนแต่ยืนยันว่า
ทำได้ครับ
เออ
พฤหัสพุธพฤหัสเอ้ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ว่าง
ได้
ว่าง
ว่างครับ
รับอีเวนต์ได้
ถ้ามันไม่ทันนะก็อาจจะไม่ว่างละ
โอ้โห
อาจจะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะต้องอัดเข้ามาใ
เออ
เออทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้
ช่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ
โอเค
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
สบายใจแล้วต่างจากเมื่อวาน
ได้อะไรยัง
ต่างจากเมื่อวาน